หลังจากที่คุณครูได้อธิบายตัวอย่างไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 48 นะคะ ในเรื่องของการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ ข้อ 1 ใหญ่เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ นักเรียนมาดูข้อ 1.1 นะคะ คุณครูจะทำให้ดู 1 ข้อ โจทย์บอกว่าที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิง 4 คน กับนักเรียนชาย 2 คน มีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมด 6 คน ทีนี้พอเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วนักเรียนมาดูนะคะ ตัวเลขที่เขาให้มามีตัวเลข 4 ตัวเลข 2 และตัวเลข 6 นะคะ เราจะถอดนะคะ ข้อความนี้ออกมาเป็นตัวเลขและสัญลักษณ์นะคะ เครื่องหมายทางด้านคณิตศาสตร์ ทีนี้มีเลข 4 ใช่ไหมคะลูกก็คือแทนนักเรียนหญิง 4 คน เลข 2 ตรงนี้ก็แทนนักเรียนชาย 2 คน ตรงนี้หายไปใช่ไหมคะลูก นักเรียนมาดูคำว่า กับ คำนี้คำว่ากับแสดงถึงการเพิ่มเข้าไปหรือการบวกเข้าไป ดังนั้นตรงนี้เราเติมเครื่องหมายบวกนะคะ เป็น4บวก2ตรงนี้เราเติมเครื่องหมายอะไรคะลูก มีคำว่าทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ครูเอให้หนูสังเกตแล้วคำว่าทั้งหมดแทนส่วนรวมก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายเท่ากับลงไป ง่ายไหมคะในข้อ 1.2 และ 1.3 ให้หนูทำเองนะคะลูก หลังจากนั้นก็ให้หนูมาทำหน้าที่ 49 ด้วยนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกจะมีตารางมาให้ข้อความนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นข้อความ ด้านขวามือเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก ข้อแรกเขาให้ 6 นะคะ 6 รวมกับ 1 เป็น 7 นักเรียนถอดออกมา เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 6 รวมกับแทนด้วยเครื่องหมายบวก กับ 1 เป็นคำว่าเป็นคือเครื่องหมายเท่ากับ และผลลัพธ์คือ 7 นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ หน้าที่ 49 นะคะ ในวันนี้ รวมทั้งใบงานอีก 2 ใบงานนะคะ ก็คือใบงานนี้นะคะลูก เป็นการบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 10 นะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวก ทับหน้านี้นะคะจำนวน 6 ข้อ และอีก แผ่นหนึ่งนะคะ เป็นแผ่น ใบไม้ แผ่นไอศกรีม แผ่นฟุตบอล ดอกไม้ นาฬิกาปลุกนะคะ แล้วก็เค้กให้นักเรียนทำนะคะ ระบายสีสวยๆ และนำมาส่งคุณครูนะคะ ในวันเปิดเรียนค่ะ ขอให้เด็กๆมีความสุขในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ